เรียนจงเรียนจีน ร่วมกับห้องเรียนภาษาจีนโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ขอเสนอ สื่อการสอนวิชาภาษาจีน เรื่องพินอินและการออกเสียงภาษาจีน โดยคุณครูณัฐชัยเพชรสุวรรณ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยครับ现在开始สวัสดีครับนักเรียนทุกคนในบทแรกบทนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับพินอินกันก่อนดีกว่าครับ ว่าพินอินคืออะไรพินอิน是什么พินอินคือเครื่องมือพื้นฐานในการออกเสียงภาษาจีนนะครับ เราซื้อขอให้นิยามของพินอินว่าคือคาราโอเกะของภาษาจีนครับ เพราะว่าตัวอักษรจีนนั้นเป็นตัวอักษรที่เกิดมาจากรูปภาพ หากเราเห็นรูปภาพตัวอักษรจีน เราจะไม่สามารถเดาได้เลยล่ะครับว่าตัวอักษรเหล่านั้นอ่านว่าอย่างไร จึงจำเป็นที่จะต้องมีพินอินมาคอยกำกับไว้ให้กับเรา เพื่อให้เรานั้นอ่านตัวอักษรจีนเหล่านั้นได้ ไม่เหมือนกับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ที่มีการผสมคำและสามารถอ่านออกเสียงออกมาได้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหัวหัวดังรูปภาพนะครับ จึงมีพินอินมากำกับให้เป็นตัว ดับเบิลยู โอ และเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สาม อ่านว่าหัว แปลว่า ฉัน ผม ดิฉันครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของพินอินกันบ้างนะครับ ส่วนประกอบของพินอินนั้นประกอบไปด้วย พยัญชนะเชิงหมู สระ ยื่นหมู วรรณยุกต์ เชิงเตี้ยว โดยเสียงของพยัญชนะและสระ เราซื้อนั้นจะแบ่งตามลักษณะของการออกเสียงนะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนประกอบของพินอินในภาษาจีนจะคล้ายกับภาษาไทยมากเลยครับ พยัญชนะเชิงหมู พยัญชนะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวครับ เราซื้อจะขอแบ่งตามวิธีการออกเสียงออกเป็นทั้งหมด หก หมวดด้วยกัน หนึ่ง พยัญชนะริมฝีปาก สอง พยัญชนะปลายลิ้น สาม พยัญชนะโคนลิ้น สี่ พยัญชนะลิ้นราบ ห้า พยัญชนะม้วนลิ้น และ หก พยัญชนะไม่ม้วนลิ้นครับ โดยเด็กๆจะได้เรียนในบทต่อๆไปนะครับ และต่อมาเรามาดูที่เรื่องของสระครับ หรือว่ายื่นหมู สระมีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า ตัว โดยมีสระพื้นฐานหรือว่าสระเดี่ยวจะมีอยู่ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันครับ หากเรานำสระเดี่ยวหรือสระพื้นฐานทั้ง หก ตัวมาผสมกัน จะกลายไปเป็นสระคู่ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว และสระผสมมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกันครับ โดยเหล่าซือก็จะขอแบ่งหมวดหมู่ของสระออกตามวิธีการออกเสียง เป็นทั้งหมด เจ็ด หมวดหมู่ด้วยกัน นั่นคือ สระเดี่ยว สอง สระคู่ สาม สระนาสิก สี่ สระผสมที่ขึ้นต้นด้วยสระอี ห้า สระผสมที่ขึ้นต้นด้วยสระอูวี หก สระผสมที่ขึ้นต้นด้วยสระอู และ เจ็ด สระม้วนลิ้นครับ โดยเด็กๆก็จะได้เรียนในบทถัดๆไปเช่นกันครับ และส่วนประกอบที่สามของพินอิน นั่นคือวรรณยุกต์หรือเชิงเตี้ยว วรรณยุกต์ในภาษาจีนนั้นจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เสียงหลักด้วยกันครับ โดยเราจะเรียกว่าเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่ครับ โดยวรรณยุกต์แต่ละเสียงจะมีสัญลักษณ์ของวรรณยุกต์แตกต่างกันออกไป เสียงที่หนึ่งจะมีสัญลักษณ์ของวรรณยุกต์อย่างตัวอย่างเช่นสีแดงครับ นั่นคือขีดเส้นตรงแนวนอน เสียงที่สองจะมีสัญลักษณ์ของวรรณยุกต์เป็นเหมือนขีดสีน้ำเงินที่เราซื้อได้ขีดให้ดูนะครับ และเสียงที่สามจะมีสัญลักษณ์ของวรรณยุกต์เป็นรูปลักษณะเหมือนตัว วี ดังสีเขียวที่ได้เห็นครับ และเสียงที่สี่เสียงสุดท้ายเป็นเสียงที่ลากจากด้านบนลงมาด้านล่าง เหมือนดังเช่นเส้นสีเทาในตัวอย่างครับ โดยเมื่อเราเทียบเสียงเสียงที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ในภาษาจีนนั้น จะเทียบเท่ากับเสียงที่หนึ่งจะเทียบเท่ากับเสียงสามัญในภาษาไทยครับ แต่เสียงสามัญของภาษาจีนนั้นจะมีความเสียงสูงมากกว่าเสียงสามัญในภาษาไทยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเราซื้อพูดคำว่า ปา ปา แบบนี้จะเป็นเสียงในภาษาไทย แต่ถ้าหากพูดในภาษาจีนจะส่งเสียงว่า ปา ปา จะเห็นว่าเสียงสูงกว่าภาษาไทยมากเลยล่ะครับ และเสียงที่สองก็เทียบเท่ากับเสียงจัตวาในภาษาไทย เสียงที่สามเทียบเท่ากับเสียงเอกในภาษาไทย และเสียงที่สี่จะเทียบเท่ากับเสียงโทในภาษาไทยครับ หากมองไปที่ภาพกราฟการไล่ระดับเสียงนะครับ ไล่จากเสียงต่ำขึ้นไปเสียงสูงแบ่งออกเป็นห้าระดับด้วยกัน เสียงที่หนึ่งของภาษาจีนหรือเสียงสามัญนนั้น จะอยู่ในระดับเสียงสูงถึงระดับที่ห้าครับ ยกตัวอย่างเช่น ปา ปา ต่อมาครับ เสียงที่สองในภาษาจีนจะไล่จากระดับที่สามขึ้นไปถึงระดับที่ห้า เป็น ป๋า ป๋า เสียงที่สามในภาษาจีนจากเสียงระดับที่สองลงมาระดับที่หนึ่งและกระดกขึ้นไประดับที่สี่ครับ เป็นป๋า ป๋า และเสียงสุดท้ายเสียงที่สี่จะไล่เสียงจากระดับที่ห้าลงมาถึงเสียงต่ำระดับที่หนึ่ง เป็น ป้า ป้า แบบนี้นะครับ สำหรับบทเรียนที่หนึ่งเรื่องพินอินคืออะไรต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สื่อการสอนวิชาภาษาจีนเรื่องพินอินและการออกเสียงภาษาจีนโดยคุณครูณัฐชัยเพชรสุวรรณมีทั้งหมด สิบสี่ บทเรียนนะครับ บทเรียนที่หนึ่งที่เราเรียนในคลิปนี้จบลงไปเพียงเท่านี้ เหลืออีกทั้งหมด สิบสาม บทเรียน เราจะมีคลิปให้รับชมในทุกๆบทเรียนเลยนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube Channel เรียนจงเรียนจีน เราจะทำ playlist สื่อการสอนวิชาภาษาจีนเรื่องพินอินและการออกเสียงเอาไว้ให้ เพื่อสะดวกในการค้นหานะครับ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage เรียนจงเรียนจีน by ทีมครูแม็ก หรือนักเรียนสามารถเรียนผ่านช่องทาง Google Classroom ของเราชื่อได้นะครับ และพบกันในคลิปต่อไปบทที่สอง เรื่องสระเดี่ยว ใจเจียน